โอเค โอเค วีรพัฒน์พร้อมยังลูก ยกมือหน่อยแล้ว จันทวณีพร้อมยัง ใครยกมือไม่ได้ให้ตอบพร้อมนะคะ เลงพร้อมยังลูก เลง พร้อมแล้วยกมือเลยลูก โอเค พร้อมแล้วต่อไปเลยค่ะ ครั้งที่แล้วคุณครูให้นักเรียนทำข้อหนึ่งถึงข้อ ข้อสามนะคะ ซึ่งคุณครูเฉลยข้อสองไปแล้วนะคะ ข้อสองงั้นเดี๋ยวเรามาเฉลยข้อหนึ่งกันเลยนะคะ เปลี่ยนจากทศนิยมซ้ำให้เป็นเศษส่วนข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง ศูนย์จุด เจ็ด วิธีทำ คุณครูบอกว่าถ้าซ้ำนะคะ ถ้ามันมีคำว่าซ้ำเนี่ย มันจะต้องเป็น เก้าใช่ไหม เก้า หนึ่งตัวนะคะ เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดเจ็ด ซ้ำก็จะมีค่าเท่ากับ เศษเจ็ดส่วนเก้า แค่นี้เลยนะคะ ก็ตอบได้เลย เจ็ดส่วนเก้า อ่า ถูกไหมเอ่ย ต่อไปข้อสอง ข้อสองเฉลยไปแล้วนะคะ ต่อไปข้อสาม ข้อสุดท้าย ที่คุณครูให้นักเรียนทำนะคะ ข้อสามว่า ศูนย์จุด สี่แปด ซ้ำที่สี่แปดด้วยนะคะ วิธีทำ ศูนย์จุดสี่แปด ซ้ำสี่แปด นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ อุ้ยซ้ำทั้งสองตัวเลย ตัวบนเขียนได้เลย สี่สิบแปด ส่วน เก้าสิบเก้า จบแล้วนะคะ ต่อไปวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำข้อสี่ถึงข้อหกนะคะ แต่ก่อนจะไปตรงนั้นขอทบทวนก่อน เขาบอกว่าทศนิยมซ้ำ ถ้าเป็นการซ้ำกันเนี่ยเราจะแทนด้วยเลขเก้านะคะ เช่น ตัวอย่างที่หนึ่ง ศูนย์จุดเจ็ด ซ้ำที่เราทำไปนะคะ มีค่าเท่ากับ เจ็ดส่วนเก้า ศูนย์จุด เจ็ดสอง ถ้าซ้ำที่ เจ็ดสิบสอง ก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบสอง ส่วน เก้าสิบเก้า นะคะ แต่ถ้ามันซ้ำสามตัว ศูนย์จุด เจ็ดสองสาม ซ้ำที่ เจ็ดสองสาม นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบสาม ส่วน เก้ เก้า เก้า นะคะแต่ในกรณีที่มันซ้ำไม่ครบทุกตัวเช่น ศูนย์จุดห้าสาม ซ้ำที่ สาม อย่างเดียวนะคะก็จะมีค่าเท่ากับห้า สามลบตัวที่ไม่ซ้ำคือเลขห้า ส่วนด้วย ซ้ำหนึ่งตัวคือเก้าไม่ซ้ำอีกหนึ่งตัวคือศูนย์นะคะแล้วหนูก็ลบกันนะคะลบกันแล้วเหลือสี่สิบ แปด ใช่ไหมเอ่ย ส่วนเก้าสิบตรงนี้สามารถตัดได้หนูก็ไปตัดให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไป ตัวต่อไปเช่น หนึ่งจุดสองสาม ซ้ำสองสาม อันนี้ก็ไม่ต้องคิดมากนะคะก็เขียนเป็น จำนวนคละได้เลยยี่สิบสามส่วนเก้าสิบเก้าได้เลย นะคะ หรือจะเป็น สองจุดสามห้า ซ้ำที่ห้าตัวเดียวถ้าซ้ำที่ห้าตัวเดียวต้องลบเลขสามออกด้วยก็จะเป็นสอง เศษ สามสิบห้า ลบสาม ส่วนเก้าสิบจะมีค่าเท่ากับสองเศษ สามสิบสาม สามสิบสองส่วนเก้าสิบแบบนี้ได้เลยนะคะสองคือตัวใหญ่ไปนิดนะ ลบก่อน อ่ะตรงนี้นักเรียนเข้าใจไหมลูก เข้าใจไหมคะ โอ้ยเงียบเลยวันนี้ทำไมเงียบอย่างเงี้ยลองตอบคุณครูหน่อยเร็ว จันทมณีหนูเข้าใจไหมลูก จันทมณีได้ยินคุณครูไหมคะอ๋อเข้าใจมีคนเข้าใจมาหนึ่งละ อืมถามวรสรก่ะวรสรวันนี้เข้ามาทันไหมลูก
ทันครับทันครับ
เข้าใจไหมคะ หรือมึนอยู่ อาทิตย์ที่แล้วผมเข้ามาไม่ทันหรือเปล่า
อาทิตย์ที่แล้วไม่ทัน
เออแล้วอาทิตย์นี้ทันแล้วเข้าใจไหม
<laughs>
มีตรงไหนไม่เข้าใจไหมลูกวรสรยังลองยกตัวอย่างหนึ่งเลขมาให้คุณครูเดี๋ยวคุณครูทำให้ดูเร็ว เอาเลขอะไรดี เจมาไหมวันนี้ ภาคภูมิมาไหมลูกวันนี้ เรียกว่าเจนนเจมสามแล้ววันนี้ภาคภูมิมาไหมเอ่ย เอ้ยวันนี้ภาคภูมิไม่มาเว้ย ใครกำลังออก ออกไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราเหลือกันเก้าคน อ่ะโอเคค่ะ นักเรียนถ้านักเรียนไม่ถามคุณครู คุณครูจะให้หนูกลับไปทำงานนะ เอาอย่างนี้วันนี้มันมีอยู่สามข้อที่จะให้นักเรียนทำ นักเรียนอยากให้คุณครูทำข้อไหนให้ดูหรือเปล่า มีไหมคะ หรือว่าสามข้อที่เหลือหนูทำได้หมด ผมทำได้หมดแล้ว มีไหมลูก ให้ทำข้อไหนให้ดูไหม ข้อสี่ ข้อห้า หรือข้อหกดี ข้ออะไรนะ
ข้อหกค่ะ
ข้อหกนะคะ โอเคค่ะ ข้อหก ข้อหกโจทย์บอกว่าลบศูนย์จุดเก้าเจ็ดแปดซ้ำที่เก้าเจ็ดแปดนะคะ นี่แสดงว่าซ้ำสามตัวนะคะ วิธีทำลบศูนย์จุดเก้าเจ็ดแปดซ้ำเก้าเจ็ดแปดอ่าอันนี้ซ้ำหมดเลยนะคะ แต่ติดแค่ว่าตัวหน้าเป็นเครื่องหมายลบเฉยๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ลบ มันซ้ำสามตัวเลยนี่ ก็ไม่ต้องลบอะไรออกนะคะ เก้า เจ็ด แปด ซ้ำกี่ตัวล่ะ ซ้ำสามตัว แสดงว่ามีเลขเก้าทั้งหมดสามตัวก็เก้า เก้า เก้า ตอบได้เลย ลบเก้า เจ็ด แปด ส่วน เก้า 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 โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวลองไปทำเองนะคะ อ่า คุณครูเฉลยไปหนึ่งข้อแล้ว แสดงว่านักเรียนเหลือทำแค่สองข้อเท่านั้นนะคะ อ่ะ ก่อนจะจบ เดี๋ยวเราจะเปิดกล้องพร้อมๆกันแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ห้ามขี้โกงโดยเด็ดขาด เพราะเรามีกันแค่เก้าคนเท่านั้น ใครขี้โกง ฉันไม่บวกคะแนนเพิ่มให้นะ ใครเข้าเรียนทุกวันคุณครูจะบวกคะแนนเพิ่มให้ ถ้าส่งการบ้านด้วยนักเรียนไม่ต้องห่วงเลย นักเรียนได้เกรดสี่แน่นอนในภาคเรียนนี้ แต่มีบางคนไม่ส่งการบ้านเลยอะ